สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ตะลุงบ้านนา พา ไม่ลืม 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 ไหนลองแซมเปิลสักเพลง นักร้องเก่า เอา ร้องนะ ลืมเนื้อแล้ว อ๋อ เห็นว่าไม่ลืม ลืมแล้ว แก่แล้วจริงนะกู นี่กูเกลียดพ่อหลวงอยู่กันนี่ กูสมองจดจ่ออยู่แต่เรื่องพ่อหลวง ก็อาจารย์ พันพรือแล้ว แกทำส้วมเดิมๆ กูขี้ไม่ได้เลย ส้วมพันพรือ นี่แกทำเป็นส้วมไฮโซไป น้อยพันพรือส้วมไฮโซ ส้วมไม่ไฮโซ นี่แหละแกอยู่ที่พ่อหลวงทำนี่ส้วมไฮโซ ส้วมที่ว่าเปิดฝาถึงนั่งกัน โอ้ แก่ๆ แล้ว ถึงพ่อหลวงแก่ๆ ถึงแกนั่งพันโน้ไม่ได้ เรื่องไอ้นี่มันคือนั่งไปเลย แล้วไม่บายว่า ส้วมพันนี้ นี่แหละกูเรียกว่าส้วมไฮโซ กูไม่ชอบนี่ แต่มึงชอบส้วมพันพรือ กูชอบส้วมหลวงพ่อคูณนู้น พันพรือล่ะ ส้วมหลวงพ่อคูณ ส้วมที่ว่านั่งยองนั่นแหละ อันนั้นกูชอบส้วมแบบนั้นแหละ เพราะว่ากูขี้ไม่ได้ไปเล็กๆ ส้วมแบบนั้นเต้ ถึงพอมาส้วมให้นั่งมันนี่เปล่า ขี้ไม่ออกจริง กูไปนั่งไอ้เหยียดแหน่ต้องอย่าโมง ขี้ไม่ออก แล้วพันพรือ ไม่รู้ คือมันไม่คุ้นนั่น เข้าใจไหม ถึงพ่อหลวงให้คนมาตีเอาส้วมนู้นออกหมดเลย มาใส่ส้วมนี้ ไม่รู้ขี้พรือกูทีนี้ อย่า จริง เร็วก็มันได้ ไม่ชอบเลยนี่ส้วมมันนั้น ชอบแต่ส้วมพ่อท่านคูณอย่างเดียวกู นั่งยอง กันไม่นั่งยองเปล่าเลย จริง ลุงทองคะ อย่า น้องอย่าเรียกพี่ลุงทอง พี่ขอร้องจริง พี่ทอง อันแหละ ตอนนั้นแหละ พอน้องเรียกลุงทอง นึกว่าใจพี่ไปอยู่หัวแม่ตีนเลย นี่ถ้าใครเหยียบหัวแม่ตีนพี่ตายเลย ทำไมอะ หัวใจอยู่หัวแม่ตีนแล้ว ว่าพี่ตกใจน้องเรียกลุงนี่ ถ้าเรียกพี่นี่คือว่าสดชื่นเป็นหมื่นปีเลย ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงสิคะ ไหนบอกว่าเคยเป็นนักร้อง ครับ เดือนจะเตือนยำเจ้าเลื่อนและคงจะช้ำ รักเคยวันช้ำต้องกลับมาคืนคม รักมากลายเปลี่ยนคู่กลอยชื่นชมข้าจึงคืนข่มใจระทายไว้วันเลื่อนลอย ถึงคืนนี้แม้จะมีแม็กมัวฟ้าจะลัวลมหนาวข้าก็จะเฝ้าแหนเมืองตาคอย ร้องเพลงเชียร์รำวงนี่คงรำสนุกนะคะกับดำนุกแล้ว พ่อแก้ว กับ สอนลูกสาวได้แล้ว คะ มินตารออยู่ พ่อแก้วสอนนี่คะ มารยาทผู้หญิง กับ เอาโลโก้ ดนตรีขึ้นเอาเพลง สอนลูกสาวจักบท กว้างลงนะกว้างนะ เจ้าคุณพ่อ กว้างให้ดีตั้งใจกว้างเหรอ นี่พอที่แก้วกำลังอีจอนโลกอยู่แล้วเจ้าคุณพ่อ มิตรดีดีมีแน่เจ้าเออ มิตรที่ดีนะมีแน่เจ้าเออพึงว่าวังและฟังไว้ให้ดี มนุษย์ไล่ลิ้นพูดปลิ้นพูดหวาน มนุษย์ไล่ลิ้นละพูดปลิ้นพูดหวาน คนป่านพูดก็เหมือนทุกโบเสียดสี ความรักตีแต่คือพ่อแม่นาลี ความรักตีแต่คือพ่อนาลีพี่พี่น้องน้องแม่เงินต้องคนเป้า ยามเจ้าไม่มีก็ต้องเป็นหนี้เขา ความรู้มากมายน้องเจ้าเอ้ย ความรู้มากมายกุ้งต้นจงจำเวรและกรรมแล้วมันมีจำเออ โบราณท่านว่าไปมาลาไว้นะ ค่ะ โบราณท่านว่าไปมาลาไว้จำไม่เป็น จิตศักดิ์ศรี จำไม่เป็นนิดเป็นจิตศักดิ์ศรีนะลูกนะเชื่อคุณพ่อ ในวัดในว่าที่ไปหาปลาจี จริตผู้ดีต้องใจเยี่ยมเจียมตน เข้าใจไหมลูกเข้าใจค่ะ แม่เจ้าไม่มีกระป๋อนี่ดังตน แม่เธอไม่มีกระป๋อนี่ดังตนยามนั่งยามนอนปอดนไล่โอ้ หน่อยเว้ย อย่าทำลอกเล็กเหมือนเด็กบางคน หนุ่ยอย่าทำลอกเล็กเหมือนเด็กบางคนอย่าทำเลือดได้พิระเพชรนารี นะหนุ่ยนะเชื่อคุณพ่อ เสียงดีเว้ย เมื่อมีความรัก เมื่อมีความรักให้หนุ่ยนะจงกิจ หนุ่ยมีความรักให้หนุ่ยจงกิจ พินิจให้แน่ละลองเต้นให้ที ว่าพินิจให้แน่แล้วกระตองให้ที หลักมากตีลังความจังกะมันมี หลักมากตีลังในความจังกะมันมีจัวกับดีกะมีอายุกะตุกนา ผู้ยิ่งตามปัวใจจัวตามบทนี่นะ ผู้ยิ่งตามปัวใจจัวตามบทบทรถก็ได้แต่อย่าให้ตึงตา คนจนต้องเตรียมอยู่ไม่เรียมไม่งาม คนจนต้องเตรียมตึงอยู่ไม่เรียมไม่งาม อย่าตามโมมีจะเป็นนี้รุงรังนี่นะนี่นะเชื่อคุณพ่อ เพื่อนเพื่อนรอยแคว้นต้องหนุ่ยอย่าป้องอยากได้ เพื่อนเพื่อนรอยแคว้นต้องหนุ่ยอย่าป้องอยากได้ จะขึ้นจือไหวจะต้องใกล้ไปล่าง กี่ตามจางสั้นเดียววันมันปังนี่นะ กี่ตามจากสั้นว่าเดียววันมันอีปัง ประหยัดรวยบางยุกสตางลอยตัว เล่นแจรีบเปียเธอจะเสียดอกเปล่า ตาหนุ่ยเล่นเปรียเปียละหนุ่ยจะเสียดอกเปล่า เมาคนเมาหนุ่ยยาวตำปัว นะลูกนะเจ้าคุณพ่อ กำปลาตานกล้าวว่าอย่าโมมัว กำปลาตานไว้อย่าโมมัว ถ้าได้พวกกี่เมาจะบัดซีก็ถูกงาน พอตั้งพอต้อนหนุ่ยจำใจจิตนี่นะนี่นะ จ้า พอต้นทุกกรรมให้หนุ่ยจำใจจิตแล้วไปกิจให้เป็นกฤษกาจนา ว่าก็เตือนลูกนะว่าอยู่เรือนอยู่ยาวนะหนุ่ย ก็เตือนลูกนะว่าอยู่ยาวอยู่เรือน อายุเรือนอยู่ยาวอย่าทำตัวลุกลิกนะ หากใจมาแล้วให้ด่าแม่มันแล้วยิก แล้วปิดตู้นอนแล้วใจกลอนใจจับนี่นะนี่นะเจ้าคุณพ่ออันนั้นลูก เชื่อไม่ได้นะพวกผู้ใจปากหวาน เชื่อไม่ได้นะผู้ใจปากหวาน คุยกันนานๆมันคุยจนลิงลับเนี่ยเนี่ย ว่าไงวะ ทั้งหนุ่มทั้งสาวเขียวขาวแวววับ ว่าทั้งหนุ่มทั้งสาวเขียวขาวแวววับ เอาเหยื่อมาอ้อยที่บ่าวคอยที่จะกรุบ ไอ้พวกออกขี้เสือ ไอ้พวกนี้เชื่อไม่ได้ พวกออกขี้เสือ ไอ้พวกนี้เชื่อยาก ว่าใครวะ ว่ากูไหมวะ เฮ้ย ว่าออกขี้เสือ ไอ้พวกนี้เชื่อยาก มันเที่ยวชูคอว่าลอลอลุกลุกมา เพราะถ้าวัวหูมันอยู่แต่ก็จะกรุบ เพราะถ้าวัวหูมันกล่าวแต่จะกรุบ น้ำลายมันเปลือแล้วละแตกรุบรุบ ส่วนคนแก่ไอ้อันแหละเชื่อยาก ว่าส่วนคนแก่ไอ้อันแหละเชื่อยาก คนแก่เออเชื่อยาก อายุมากแต่อยากได้เด็ก 96 เป็นผู้นำมันทำเรื่องอือเจ้า เป็นคนเฒ่ามันต่างแก่ เป็นคนเฒ่าแล้วมันไม่ต่างแก่ นุ้ยเออ ว่าเธอจะเสียหลักงา ลูกคิดให้ดีหากจะมีคนรักนี่นะ ว่านุ้ยคิดให้ดีหากจะมีคนรัก พอสอนให้กลับเอาไปนอนแล้วให้คิด จานตุกเหล้านุ้ยยาวตำปัว ทำไมคะ จานตุกเหล้านุ้ยยาวตำปัว จันทร์ถึงเสาร์มันเมาจนหัวขวิดงา